รับประทานขนมอร่อยๆกันนะครับแม่ค้าสาวที่จังหวัดพิษณุโลกครับเปิด pre-order ขนมอิ่วก้วยนะครับขนมของชาวจีนโบราณที่หากินยากครับเขาบอกว่ายอดสั่งจองต่อวันเนี่ยสองร้อยถึงสามร้อยชิ้นเลยครับ นี่นะครับที่โรงเจอื่อเข่งเซี่ยงตึงนะครับซึ่งเป็นโรงเจเก่าแก่ของชาวเชื้อสายจีนตั้งอยู่ที่ถนนราเมศวรตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกครับพบกับนางสาวยานิสาจันทาทุมอายุ สามสิบแปด ปี เป็นรุ่นหลานของโรงเจแห่งนี้นะครับพร้อมครอบครัวครับตอนนี้เขาก็กำลังทำขนมโบราณของจีนที่เรียกว่าอิ่วก้วยนะฮะซึ่งเป็นขนมของชาวจีนโบราณที่หากินได้ยากในจังหวัดพิษณุโลกโดยเป็นขนมของคนจีนที่ทำกินในงานมงคลต่างๆและทำกินทั่วไปตามบ้านเรือนครับส่วนในไทยเนี่ยจะมีขายมากที่สุดอยู่ที่เยาวราชกรุงเทพโดยที่จังหวัดพิษณุโลกจะหารับประทานยากมากครับตนจึงได้ทดลองเปิด pre-order ทำขนมอิ่วก้วยในสูตรของตนเองเพื่อให้คนที่ชื่นชอบได้มารับประทานนะครับโดยไม่ต้องไปไกลจนถึงเยาวราชเนี่ยผู้ชมเห็นอยู่นะฮะ
ค่ะ
ขนมอิ่วก้วยนะฮะก็เขาบอกว่า pre-order ได้ครับที่เบอร์โทรศัพท์นะฮะ ศูนย์ หก สาม หก หก เก้า แปด ห้า เก้า สาม นะครับใครที่สนใจอยากลองชิมหรือว่าใครที่เคยไปชิมถึงเยาวราชเนี่ยไม่ต้องไปไกลครับ
อืม ค่ะ
พิษณุโลกบ้านเราเนี่ยก็มีให้รับประทานกันครับ